ตัวอย่างที่หนึ่ง การทำร้ายร่างกาย
อ้าวอยู่ทำไมอ่ะ
เห็นคนนั้นไหม เชี่ยโจทย์นะกูหมั่นไส้แม่งมานานละ
อ๋อก็เนี้ยนะ
เออเดี๋ยวกูเตะอัดแม่งเลย
ได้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  เด็กสูงสูง
อุ้ย เขาเป้าเต็มเลยโคตรแม่นนะครับ
เฮ้ยคุณบีเอ็มคุณไปเตะใส่เขาทำไม เขาก็เจ็บนะ
เอ้า ก็กูหมั่นไส้มันอะครับทำไมครับ
คุณทำอย่างนี้คุณควรไปขอโทษเขานะเขาก็เป็นเพื่อนเรานะ
ก็ผมไม่ขอโทษเลยทำไม
แล้วแต่คุณเลย
เออมันก็จะผม
ใครเตะโดนกูวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครทำอะไรเพื่อน
ใครเตะมาเฮ้ยเตะทำไม
เตะ
โดนเพื่อนไหม
โอ้ย
ทำไมคุณไม่ขอโทษผมครับ
แล้วทำไม
คุณเตะโดนผมนะครับ
เอาแล้วทำไมครับก็ผมมาไส้คนแล้วทำไมครับแล้วทำไมครับ
เฮ้ยคุณไม่ขอโทษผม
กฎหมายอาญามาตรา 295 ผู้ใดกระทำร้ายร่างกายหรือจิตใจจะต้อง
มีโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
บัตรไปก่อน
เอ้ยพวกใจเย็นไว้ใจเย็น ไป
อันที่สอง การฉ้อโกงหลอกลวง
เออวันนี้อยากโกงคนว่ะเฮ้ย มีคนที่น่าสนใจไหมวะ เอออยากได้ตังค์เฮ้ยคนนี้น่าสนใจดีว่ะ เขาชื่ออะไรวะ เอออ๋อผมว่า สวัสดีครับคุณปารเมศ
ฮัลโหลครับมีอะไรครับ
ผมดรสเนปคุณมีพัสดุตกค้างผมเป็นคนของสภ.ผมจะมาช่วยคุณเองนะครับ ขอให้คุณทำตามผม คุณก็จะได้พ้นจากผู้ต้องหา ในสิ่งที่ คุณทำไป ขอให้คุณโอนตังให้ผม5,000 บาท ผมจะบอกบัญชีให้คุณนะครับ ทำตามผมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
ฮัลโหลครับพูดใหม่แล้วนะครับเมื่อกี้ผมจำไม่ได้กี่บาทนะครับ
ผมจะทวนให้คุณอีกรอบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 โอนมาได้เลยนะครับผมจะแก้ไขให้คุณเอง
โอเคครับ
คุณคือคนที่โดนเกลียนผมไปแล้วนะครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลหายปะเนี่ย โอ้กูโดนเกลียนเฮ้ย
กฎหมายอาญา มาตรา 341 ผู้ใดโดยทำทุจริตหลอกลวงผู้อื่น ด้วยความแสดงความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดความเป็นจริงซึ่งควรบอกให้แจ้งและถูกหลอกลวงดังกล่าว ต้องโทษระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 6,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ